ทุ่งนาสวนโนอา ตะงานตา เมื่อยามที่มาชมดู แสงดวงอาทิตย์ลา ลับฟ้ายามเย็น ทุ่งนาสวนโนอา ช่างน่าชม ช่าง มีความงาม สวนนี้ชื่อว่าสวนโนอา ตั้งตะงานตา อยู่ที่หนองบัวลำภู ยามเย็นตะวันคล้อย ร่มเย็นก็ จับเข้ามา เย็นกายและเย็นตา เย็นหัวใจทุ่งโนอา อ่าสวนโนอานะครับกำลังจะเข้าที่สวนนะครับ สวนนี้ชื่อว่าสวนโนอา ตั้งแต่งานตา อยู่ที่หนองบัวลำภู อากาศยามเย็น เพลิดเพลินและงามตา สัมผัสทั้งกายา ร่มเย็นทุกครั้งที่เข้าสวนโนอา หน่อไม้ริมทาง ออกหน่อทั้งซ้ายและขวา นำมาทำอาหาร อร่อยไร้สารเคมี สวนโนอา ขึ้นชื่อและแต่งานตา สวนนี้สวนโนอา ถึงแล้วนี่นา คือสวนโนอา